สวัสดีครับ วันนี้แม่มาเยี่ยมข้าวเม่าครับ ตอนแม่มาถึงนะคะข้าวเม่าเขาหลับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เยี่ยมเขาแล้วแหละ แล้วแม่ก็นั่งคุยกับคุณหมอสักพักหนึ่ง ข้าวเม่าก็ตื่นนะคะ วันนี้ข้าวเม่าก็ดูดีขึ้นนะคะ ดู ลืมตาโตขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ ดีใจแม่มาหา <laughs> ข้าวเม่าเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าผลตรวจฉี่ของข้าวเม่าออกมานี่คือโปรตีนรั่วนะคะ คือไตของข้าวเม่าเนี่ยกรองของเสียได้ยังไม่ดีนะคะ ก็ค่อนข้างระมัดระวังร่างกายของข้าวเม่าอยู่นะคะช่วงนี้ การให้น้ำเกลือก็ต้องระวังนะคะ คุณหมอบอกข้าวเม่าเป็นทั้งไตทั้งหัวใจ สองอย่างรวมกันแล้วทำให้ค่อนข้างระมัดระวังเรื่องการให้น้ำเกลือ คุณหมอเลยต้องใส่ท่อฉี่นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละวันข้าวเม่าฉี่ออกเยอะแค่ไหน คุณหมอก็จะมาคำนวณดูการให้น้ำเกลือด้วยอะค่ะ ข้าวเม่าก็มองหน้าแม่ เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ เขามองแม่ แม่ก็ค่อยๆลูบหัวเขา คุยกับเขา ปลอบใจเขา ชีวิตของเขา บั้นปลายชีวิตของเขานี่ก็คงจะมีแค่แม่เนี่ยนะคะ ที่จะดูแลใส่ใจให้ความรักกับเขา เขาคงได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่นะคะ แม่ก็รักเขามากอะนะคะ สงสารข้าวเม่า เขาคงผจญภัยมาเยอะ ชีวิตก็คงลำบากมาเยอะ พอมาถึงมือแม่นี่ก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะ ข้าวเม่าเนี่ยจะมีกลิ่นปากเหม็นมากเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าข้างในปากของข้าวเม่าเนี่ยจะอักเสบ สีแดงเลยนะคะ ฟันก็มีหินปูนเยอะมาก คุณหมอบอกว่าการถอนฟันหรือการขูดหินปูนเนี่ยของข้าวเม่าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ การวางยานี่แทบจะไม่ได้เลยนะคะ คุณหมอบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการใช้เลเซอร์นะคะ ไปจี้ไปจิ้มตรงที่อักเสบของข้าวเม่านะคะ คุณหมอบอกว่าการเลเซอร์เนี่ยจะเป็น คอร์สนะคะถึงจะถูกกว่า ถ้าเป็นรายแต่ละครั้งเนี่ยจะครั้งละ 350และยังไม่บวกค่าหมอนะคะ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ยจะเป็นคอร์ส 5 ครั้งและ 10 ครั้ง ถ้า 5 ครั้งเนี่ยจะตกครั้งละ 300 ก็คือ 1,500 นะคะ ถ้า 10 ครั้งเนี่ยจะตก 280 นะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจให้ทำเลเซอร์ให้กับข้าวเม่า 5 ครั้งก่อนนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ลองทำ 5 ครั้งดูก่อน คุณหมอว่าไม่เจ็บอะนะคะ ก็เผื่อข้าวเม่าจะดีขึ้นจะได้ไม่ต้องเจ็บ เหมือนเขาเจ็บปากข้างในอะนะคะ ก็หันมองแม่ ให้แม่พูดให้แม่คุยด้วย เขาคงรักแม่เนาะ แม่ก็รักเขามากอะนะคะ หอมปลอบใจกันหน่อย จะได้มีกำลังใจ <laughs> ว่าแม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะลูกนะ แม่รักข้าวเม่า ดูข้าวเม่าตลอดนะลูก เพียงแต่ว่าแม่มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องกลับบ้านมาดูน้องๆอีกนะลูกนะ มาอยู่ตรงนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดี หายไวๆนะ เด็กดีของแม่และเด็กดีของ FC นะครับ FC รักข้าวเม่ามากนะลูก ก็เดี๋ยวถ้าทำเลเซอร์ คุณหมอบอกว่า อาจจะดีขึ้นมาบ้างนะคะ เรื่องเหงือกบวมนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าดีทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำนะคะ คุณหมอบอกมาแบบนั้น การที่ข้าวเม่าเหงือกบวม แล้วก็ ฟัน เขาเจ็บฟันนะคะ เขาจะกินข้าวได้น้อย ลิ้นเขาก็เป็นแผลด้วยนะคะ เขาจะกินข้าวได้น้อย ต้องขยันป้อนเอา อาหารเม็ดเนี่ย เขาจะกินได้นิดเดียวเองนะคะ ไม่เยอะ ดูสายตาข้าวเม่าเขาเวลาแม่อยู่ด้วยเขามีความสุขมากนะคะ ถึงเขาพูดไม่ได้แต่เราก็ดูอะเนาะว่าเขาอะมีความสุข เวลาแม่กอด เนี่ยค่ะ เวลาแม่กอดแล้วเขาแบบรู้สึกเขามีความสุขแล้วเขาได้รับความอบอุ่นจากเราเนี่ยค่ะ แม่รักข้าวเม่า แม่รักเมานะ แม่รักหนู แม่รักเมา แม่รักเมานะลูก หลับตารักเมามากนะครับ แม่รักเมามากนะครับ แม่รักเขาเมานะลูก คนเก่งของแม่